สวัสดีค่ะ กลับมารับชมรับฟังคลิป random ของแม่หมอลิลลี่คลิปหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอจะให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อคลิปกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะกำลังมีคนพุ่งกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เป็นใครจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่กำลังนิ่งเงียบอยู่นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นิ่งเงียบมาก่อนนะคะ ต่างคนต่างนิ่งนะคะ อาจจะเงียบหายกันไปนะคะ เขาคิดได้แล้วนะคะ และกำลังจะพุ่งกลับมาในความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แสดงอาการออกมามาก นิ่งเงียบนะคะ หรือว่าตอนนี้มันกำลังจะข้ามสถานะในลักษณะที่รวดเร็วมากขึ้น ถ้าคุณกับเขาดีลกันอยู่ แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเลิกนะ คือมันก็ยังรู้สึกถึงว่า เออ ค่อยเป็นค่อยไป มันกำลังจะเกิดความรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าใครนิ่งเงียบกันนะคะ เขาคนนี้ก็จะพุ่งกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะ The Star ช่วงนี้คุณดูดีมีเสน่ห์นั่นเองนะคะ เรียกว่า energy ของคุณช่วงนี้ค่ะ มันดึงดูดให้คนที่นิ่งเงียบกันไป หรือพัฒนาความสัมพันธ์ช้าก่อนหน้านี้ คิดได้นะคะว่าไม่ควรปล่อยให้คุณหลุดมือ ฉะนั้นแล้วนะคะ กลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ ยิ่งโดดเด่น ยิ่งดูมีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าใครเขาก็กลัวสูญเสียคุณทั้งนั้นค่ะ